นี่คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับผู้ชม ขณะนี้เวลา หกโมงเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมตั้งใจจะพาผู้ชมมาสังเกตการณ์ การเตรียมงานต่างๆ เกี่ยวกับการฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมพรุ่งนี้ครับ อี พี นี้มีเรื่องราวสองช่วงครับผู้ชม ก็คือวันเตรียมการและวันประกอบพิธีจริงครับ สำหรับการเตรียมงานมาเริ่มจุดนี้ครับผู้ชม บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่หลวงปู่ออกมาพบปะบรรดาญาติโยมที่มากราบไหว้ท่านเป็นประจำประจำในแต่ละวันครับ ผู้ชมจะสังเกตเห็นมีประชาชนเดินเข้าออกขวักไขว่อยู่ตลอดเวลาครับผู้ชม โดยเฉพาะบรรดาลูกศิษย์และเจ้าหน้าที่ก็ขมักเขม้นอยู่กับการเตรียมการต่างๆครับ และที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับเป็นจุดที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ออกมารับบรรดาญาติโยมที่มากราบไหว้ท่านนะครับ จะสังเกตเห็นอาสน์สงฆ์ลักษณะเป็นเก้าอี้ที่ท่านใช้นั่งเป็นประจำอยู่ด้านหลังหุ่นขี้ผึ้งซึ่งเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ เอาละครับ มากราบพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางมาถึงแล้วครับ ท่านคือพระอาจารย์ปารมีสุรยุทโธครับ เจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองครับผู้ชม ตอนนี้ผู้ที่มากราบไหว้ท่านต่างก็ พากันควักปัจจัยคนละเล็กละน้อยครับ ร่วมสมทบเพื่อที่จะมอบถวายท่านด้วยความศรัทธาครับผู้ชม ตอนนี้บรรดาลูกศิษย์แล้วก็ ญาติโยมเนี่ยก็ยัง นั่งอยู่เต็มบริเวณ พื้นที่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการเตรียมงานเพื่อที่จะจัด งานวันเกิดของ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับผู้ชม เดี๋ยวเดินมาทางนี้ครับ มาดูบริเวณนี้บ้างครับ ตรงนี้เป็นเขียนคำว่าโต๊ะจีนสำหรับพระสงฆ์ โต๊ะจีนสำหรับพระสงฆ์ ก็มีการกั้นเขตไว้ครับ ห้ามเข้า ครับ เจ้าหน้าที่บรรดาลูกศิษย์และผู้เกี่ยวข้องกำลังตระเตรียมงานครับผู้ชม ทั้งวันเลยครับ ขนาดมืดค่ำและงานยังไม่เสร็จเลยนะยังเตรียมงานอยู่ โอ้โหคึกคักกันเลย คึกคักมากคึกคักมาก นี่ครับจอมาเริ่มเทิมเลย รูปหลวงปู่ศิลาครับ ปรากฏหน้าจอมาเริ่มเทิมเลย ตรงนี้เป็นกุฏิไม้ของท่านครับ หลวงปู่ท่านจำวัดอยู่กุฏินี้นะครับ กุฏิหลังเล็กๆส่วนกุฏิไม้ที่สร้างให้ หลังใหญ่ๆตรงข้ามนั้น ท่านไม่ได้ไปจำตรงนั้นนะครับ เห็นลูกศิษย์ท่านบอกว่า ใหญ่โตแล้วก็หรูหราเกินไปท่านไม่ไปครับท่านชอบ สันโดษ เพราะนั้นท่านจะ จำอยู่กุฏิหลังนี้ครับ เล็กๆครับ
พร้อมไหมนี้
เดินต่อผู้ชม
หายหายหายได้ได้ได้
มาด้านหลังบริเวณจอดรถตรงนี้เป็นลานฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเส้นนี้
ที่จัดเตรียมสถานที่
เสียบเข้าดู เออเดี๋ยวสิอยู่ตรงนี้ล่ะไล่ต่อไปโอเคดูแนวอยู่นี่แล้ว
ตรงนี้น่าจะเป็นประรำพิธี ในวันพรุ่งนี้นะครับ เห็นลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าอย่างนั้น
นะมะนะอะ
ถอดเลย
กอกอ
เจอข้อแล้วบอกถอดแล้ว
กออนอ
เจอข้อยังถอดเอาดิ
อะกะอัง อุนิอะ มะหิติตัง อุนะพุตัง อิอะนะอะ
นี่ผู้ชม เป็นประรำพิธีใหญ่กว้างยาวครับ
เออเสียบไม้ไหมดิ บ่เสีย เสียสั่งเลย
ตกลง ประรำพิธีที่จะจัดจัดพรุ่งนี้จัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
เสียบมือคือเก่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เลือดบีเป็น
จากตรงนี้แหละครับ
วันนั้นหลวงปู่ก็จะมาตรงนี้เลย
เยอะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ก็โอ้เจ้าหน้าที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนาะจัดเตรียมงานกี่วันแล้วครับ
อันนี้จะได้วันที่สามแล้วครับ
แต่วันที่สามแล้ว
ครับ
คาดว่าวันนี้จะเสร็จประมาณสักกี่ทุ่ม
โอ้น่าจะเที่ยงคืนนั่นแหละครับ
บรรดาเกพระเกจิอาจารย์มาหลายรูปนะ
โอ้หลายรูปเลยครับ
หลายรูปเมื่อกี้เห็นพระอาจารย์ปารมี
ใช่
จาก
เดี๋ยว
วัด
ถอดเอาดิยังน้องอยู่
วัด
มามาเยอะครับ
วัดผาซ่อนแก้วหรืออะไรนี่แหละ
ใช่ครับแถวนี้มาหมดเลยครับ
เมื่อกี้ มาหมดเลยโอ้โห
ใช่ พรุ่งนี้น่าพิธีน่าจะเริ่มเก้าโมง
รถทะเบียนกไก่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นะครับ
พิธีพิธีน่าจะเริ่มเก้าโมงเนี่ยครับ
เก้านะครับนครราชสีมานะครับกรุณา
เริ่มเก้าโมง
ใช่ครับ
น้องก็เป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่
เลื่อนรถด้วยนะครับ
มาลูกศิษย์พระอาจารย์โน่ครับพระอาจารย์
เขาจะกางเต็นท์นะครับผมกไก่
ลูกศิษย์พระอาจารย์โน่ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
อ๋อ
นครราชสีมานะครับ
อันนี้มาทำจัดพิธีจัดอะไรให้เขาครับ
ให้ให้ก็แสดงก็
รับแล้วรับแล้ว
มาช่วยงานบ่อย
ชุดไหม
ใช่ครับมาช่วยบ่อยครับ
อ๋อ <laughs> ครับอ๋อ
ได้
อ๋อ
ได้
ครับ
เสียบขึ้น ทอด เสียบได้ อันนี้เอาจากมิกมาเนี่ย เส้นนี้เสียนี่นี่เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้อะไรเนี่ยนองอยู่เนี่ย เส้นนี้เสีย
ผู้ชมจะได้ยินเสียง
เส้นนี้เสียถอดออกดิ
การทดสอบระบบเสียงจากแผนกที่ควบคุม
บอกถอดออกจากมิก
เครื่องเสียงเป็นระยะระยะนะครับ
ถอดออกจากมิกแล้วเสียบใหม่ดิ
ประสงค์พร้อมพรำขอพรให้ชีวิต
เอาทุกคนถอด
ไปสอดมองฝัน
ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผู้ชม ผมต้องไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็พักผ่อน เอ่อตรงที่พักที่ได้จองไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันราตรีสวัสดิ์ครับผู้ชมครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดียามเช้าครับผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ครับ ซึ่งเป็นวันพิธีสำคัญในการจัดงานฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ โชคดีมีที่ว่างหนึ่งที่พอดีเลยครับตรงนี้
ได้เป็นช่วงเป็นช่วง
โอ้โห ผู้ชม ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเรือนหมื่นแล้วครับวันนี้
อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่เจ้าคุณ
ตรงนี้เป็นโรงทานครับผู้ชมก็มีผู้คนเข้าคิวรอรับอาหารและเครื่องดื่มกันยาวเหยียดเหมือนกันล่ะครับผู้ชม
เก้าโมงเช้า
จะมายังจุดที่หลวงปู่ท่านออกมาพบปะและให้พรผู้ชมเป็นประจำครับ
เก้าโมงเช้านี่สักราช
คือบริเวณนี้ครับ รอกราบรอชมบารมีของท่านครับ
เจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
จุดนี้เป็นบริเวณด้านหลังที่ท่านออกมาพบปะและให้พรประชาชนครับ
หรือหลวงพ่อสมเด็จธงชัย
ซึ่งวันนี้มีพระสงฆ์หลายรูปทีเดียวครับ
เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
นั่งอยู่บริเวณนี้ครับ
วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร อยู่ในป่าอยู่ในสำนักเล็กๆกุฏิเล็กๆยังไม่มีใครรู้จัก
เต็มไปหมดทั้งนั่งทั้งยืนแหละครับผู้ชม แล้วก็มีพระภิกษุซึ่งท่านทำหน้าที่เป็นวิทยากร
บางทีบางครั้งคนไม่รู้จักคนไม่ศรัทธา
ที่จะคอย เอ่อพูดคุยกับบรรดาพี่น้องที่มารอกราบไหว้และชมบารมีหลวงปู่ครับ
โดยภายนอก เขาก็
วันนี้ผมสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทิศที่หลวงปู่จะออกมานั่งพบปะประชาชนครับนั่นก็คืออยู่หน้ากุฏิที่ท่าน
ไม่ได้ให้ความศรัทธา ลบหลู่ปรามาสดูถูกเหยียดหยามหลวงปู่หลวง คนที่เป็นลูกศิษย์สำคัญ
พักนั่นเอง
สามวัน หลวงปู่ถ้าปารภอยากจะทำอะไร โยมอัศจรรย์ เดี๋ยวมี
โอ้โห ผู้คนครับผู้ชม
เศรษฐี ใจบุญนายทุนใจใหญ่
แน่นขนาดไปหมด ทั้งผู้สูงอายุทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กโอ้โห
มาถวายอุปถัมภ์หลวงปู่อย่าให้หลวงปู่เว่าอยากเห็นอย่าง
เยอะแยะเลยครับ
อยู่นี่สามปีได้โยมนี่
ระหว่างรอหลวงปู่ออกมาพบก็จะมีพระครับผู้ชมพานำสวดมนต์ครับ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ แต่ทั้งหมดเก้าลูก
หลวงปู่ออกมาแล้วครับ ผมจะซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้ผู้ชมได้ชมบารมีท่านชัดๆครับ
มารับหนึ่งปีหนึ่งครั้งขอเมตตา รับบาตรในองค์หลวงปู่ โยม นะวันนี้ นะครับ
ตอนนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปครับผู้ชม
โยมตั้งใจนะ สาธุพร้อมกั น สาธุในบุญหลวงปู่ได้ทำบุญตักบาตรวันนี้สาธุดังๆสาธุในวันนี้ที่เราได้ร่วมบุญกับหลวงปู่สาธุพร้อมกัน วันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มของหลวงปู่ เป็นรอยยิ้มที่มหัศจรรย์
เหมือนพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญฉะนั้น
ตอนนี้มาฟังเสียงหลวงปู่ให้พรครับผู้ชม
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมา เตภวะวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะปิวาทิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตโลธรรมาวัฏัน ติอายุวันโน สุขังปะ ลัง
สาธุ
อันพุทธพุ่นใส่งานได้ไปหนึ่ง ฮะ พุทธ โอ้ พุทธอันทั้งที่บ่ โอ้เปิดแล้วเนาะ
จากนั้นหลวงปู่จะเดินทางไปยังโดมใหญ่ซึ่งอยู่ด้านหลังครับผู้ชม ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญในการจัดงานพิธีครั้งนี้ครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือเส้นทางที่หลวงปู่จะผ่านครับ ผู้ชมจะสังเกตเห็นบรรดาสาธุชนเฝ้ารอชมบารมีอย่างแน่นขนาดทั้งสองฟากฝั่งทางที่หลวงปู่จะผ่านครับ หลวงปู่ใกล้จะมาแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มเคลียร์เส้นทางสองฝากฝั่งแล้วครับ ร้อนแค่ไหนก็ยอมทนครับ นี่คือความศรัทธาและความน่ารักของพี่น้องสาธุชนชาวไทยครับ บรรดาสหที่คอยจัดระเบียบและรักษาความปลอดภัยผมทราบว่ามาจากนครราชสีมาครับ หลวงปู่ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวได้ชมบารมีกันใกล้ๆชัดๆครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตอนนี้บรรดาสาธุชนก็หลั่งไหลไปที่โดมใหญ่ซึ่งจะใช้ประกอบพิธีอย่างเป็นทางการครับผู้ชม
นะครับที่
โอ้โหประชาชนเยอะมากผู้ชม
ที่เดิม หรือว่าที่ท่านใส่บาตรเมื่อเช้านี้
หลั่งไหลมาที่โดม
นะครับเพื่อจะมีที่รับรองของท่าน
ซึ่งเป็นพระรำพิธี
เพราะว่าในมณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยส่วนเก้าอี้ที่กันไว้เป็นโซนของคณะศิษยานุศิษย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
นะหลังจากที่หลวงปู่ออกไปพบ ประชาชน อยู่ในจุดที่ โดมอีกที่หนึ่งนะครับ
และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพิธีเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ก็ออกมาที่ปรำพิธีใหญ่นะ ซึ่งเป็นโดมใหญ่
เจ้าหน้าที่นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีสติ๊กเกอร์ติดนะครับให้หัวหน้าส่วนราชการ เรียนเชิญเข้ามานั่งได้เลยนะครับ ในการจัดงานอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้ โดยมีคุณจารณีจำทรักษ์ เป็นแม่งานในการจัดถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิราสิริจันโทครับ
ขอถวายความเคารพเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ในงานมีเจ้าคุณธงชัยหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับผู้ชม พร้อมด้วยพระเถระทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูป ร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ครับ นอกจากนั้นครับผู้ชมมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และพ่อค้าประชาชนจำนวนมากมายทีเดียวมาร่วมงานครั้งนี้ครับ ที่สำคัญครับผู้ชม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรด
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระราชทานน้ำสงผ้าไตรและเครื่องสักการะถวายแด่พระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลแปดสิบ ปีครั้งนี้ด้วยครับผู้ชม
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะ
สาธุ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาธัมมา อุปาเท นุปาทานิยา